สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนอยู่กับผมเหมือนเดิม RBC Running RBC ครับก็สำหรับ part นี้เนาะเราอยู่ในเกม Blade and Soul อยู่ คือ part นี้จะสอนเกี่ยวกับเรื่องการใช้ shop ว่าเราจะขายของยังไง แล้วมันมีเงื่อนไขการขายอะไรยังไงเนาะ ก่อนอื่นก่อนที่ผมจะเรียก shop ขึ้นมาเนาะ คลิกขึ้นมาเลยก็ได้กด F5 ครับ F5 นะครับ F5 ครับ พอกด F5 ปุ๊บ shop จะเด้งหน้าต่างตรงนี้เงินของเราขึ้นหน้าต่างของของเราขึ้นมาแล้วก็หน้าต่าง shop โทษทีนะครับมันผมพยายามให้มันเห็นลูกศรเมาส์แล้วแต่ว่าไม่รู้เพราะอะไรทำไมถึงอัดแล้วมันไม่เห็นเมาส์ลูกศรชี้จะเอาพยายามสังเกตสีกระพริบกระพริบเอาแล้วกันเนาะ โดยหน้าต่างของ shop เนี่ยจะมีหน้าต่าง buy ก็คือหน้าที่เราจะทำการซื้อ ซึ่งหน้าต่างตรงเนี้ย เราจะซื้อเราจะอะไรเงี้ยเราสามารถซื้อได้ที่ไหนก็ได้ครับไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนของโลกเราสามารถกด F5 เพื่อมาซื้อได้ แต่หน้าต่าง sell ตรงนี้ที่จะขายเนี่ย มันไม่ยอมเห็นไหมครับ มันบอกว่าถ้าเราจะทำการขายเนี่ยเราต้องมาคุยกับ NPC เพราะว่าเราไม่ได้เติมพรีเมียมครับถ้าเราเติมพรีเมียมเราจะสามารถซื้อขายที่ไหนก็ได้ แต่นี่เราไม่ได้เติมเนาะก็เราก็จำเป็นจะต้องมาคุยกับ NPC แต่ NPC คนไหนและคุยยังไงเดี๋ยวผมอธิบายอีกทีหนึ่งเนาะ My Bid อันนี้กดได้ไหม กดได้ครับ My Bid ก็คือการประมูลครับการประมูลก็เหมือนกับว่าเราเอาไอเทมของเราเนี่ยตั้งเวลาไว้ว่าสมมติ6ชั่วโมง6ชั่วโมงราคาเริ่มต้นอยู่ที่100บาท ถ้าเกิด ครบ6ชั่วโมงแล้วคนที่ทิ้งราคาไว้ให้เรามากที่สุดคนคนนั้นเขาก็จะได้ของไปครับแล้วเงินก็จะเด้งกลับเข้ามาหาเรา แต่ฟังก์ชันนี้ผมไม่แนะนำเพราะว่าการขายของเนาะการที่จะใช้การประมูลเนี่ยมันจะต้องเป็นไอเทมที่แบบ rare โคตร rare มหา rare มันจะ rare จนไม่รู้อธิบายเป็นคำพูดไม่ได้ประมาณว่า ใน10,000คนเล่นเนี่ย จะมีแค่สัก10คนที่มีของไอเทมชิ้นเนี้ยโอเคอย่างเงี้ยมันเหมาะกับการเอามาประมูล แต่ถ้าสมมติว่าแบบแค่ rare ธรรมดาผมว่ามันไม่เหมาะที่จะเอามาประมูล คุณลองคิดดูถ้าสมมติคุณเป็นคนที่จะซื้อของอ่ะคุณเห็นเขาตั้งราคาไว้แล้ว100บาทอย่างเงี้ยแล้วกำลังทรัพย์ของคุณก็มีพอที่จะซื้อ100บาทอย่างเงี้ยณตอนนั้นคือคุณตัดสินใจแน่นอนว่าคุณจะซื้อ คนอยากได้ของอ่ะคนอยากซื้อของอ่ะเขาก็ต้องอยากได้ของเลยถูกไหมครับ ในเมื่อกำลังทรัพย์เราพร้อม ของมันก็พร้อมแทนที่เราจะแบบวางเงินเราได้ของกลับมาเลยอย่างเงี้ยเราจะต้องมารอครบ6ชั่วโมงถึงเราจะได้ของอย่างเงี้ยมันเป็นการตลาดที่แบบเนาะถ้าคนตีแตกก็จะรู้ว่ามันไม่เข้าท่าเพราะฉะนั้น My Bid เนี่ยการประมูลแปลว่าการประมูลเนาะส่วนมากก็จะเอาไว้ใช้กับ ของที่มันแบบโห super rare จริงๆนะครับ เนาะ เดี๋ยวมากับหน้าต่าง buy กันเหมือนเดิมก่อน buy เนี่ยถ้าสมมุติเราจะหาไอเทมชิ้นนี้ก็ได้ อย่างชิ้นนี้ชื่อว่า Select Berry เราก็พิมพ์ไปนะพิมพ์ไม่ต้องพิมพ์เสร็จก็ได้ครับพิมพ์แค่เกือบๆ Select เบอร์ N B U R เนี่ยแค่เนี้ยมันก็จะมีขึ้นมาให้เราเลือกอย่างเงี้ยเราก็เอามาเมาส์ชี้ตรงนี้ดูทิ้ง offer link นี่อันนี้ แล้วก็กดคลิกไปครับปุ๊บ มันก็จะ search มาให้เลย เห็นไหม นี่ก็จะเป็นราคา5เงินอย่างเงี้ยถ้าเราจะเอาของชิ้นนี้มาเพื่อจะเอามาบวกมาอะไรอย่างเงี้ยเราสามารถพิมพ์หาและ search แล้วก็ซื้อได้เลยครับวิธีซื้อก็กดคลิกตรงนี้แล้วก็ เลือกเห็นไหมครับ buy มันก็จะซื้อมาเลย เนาะของแต่ละอย่างก็แล้วแต่หมวดประเภทครับว่าเราจะเอาอะไรอันนี้คือจบขั้นตอนการซื้อนะไม่ยากไม่เย็นอะไรซื้อเสร็จปุ๊บของมันก็จะมาส่งเราเข้าตัวเราธรรมดาครับต่อไปการขายขายยังไงมาดูครับ การขายเราต้องมาคุยกับคลังที่ผมสอนไปแล้วเนาะมันจะเป็นรูป กล่อง ซูมได้ไหมมันซูมได้สูงสุดแค่นี้ครับเห็นไหมครับมันจะเป็นรูปกล่องเนี้ยในกล่องเนี้ยนะกระพริบกระพริบกระพริบเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเราก็มาคุยกับคลังครับคุยปั๊บ นี่เป็นคลังผมเนาะ แล้วเราก็ดูนี่ครับสังเกตข้างล่างเห็นไหมครับมุมขวามุมซ้ายล่าง Marketplace F5 หรือจะคลิกเมาส์ตรงนี้ก็ได้ครับให้เราคลิกเมาส์ที่ตรงนี้ครับปึ๊บ มันก็จะเปิดหน้าต่างเมื่อกี้ขึ้นมาครับแต่คราวนี้เราจะคลิก sell ได้ดูที่ sell นะ คลิก sell ปั๊บเห็นไหมครับ อันนี้ก็เป็นหน้าต่างที่เราขายของ เวลาเราจะขายของอย่างสมมติผมจะขาย ไอแหวนอันนี้ ปั๊บแล้วกดคลิกขวาใส่เข้าไปอันนี้เป็น กราฟเฉลี่ยว่าภายในระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยมีแบบ1วัน1สัปดาห์1เดือนอย่างเงี้ยของชิ้นเนี้ย เขาขายกันอ่ะส่วนมากเขาขายกันราคาเท่าไหร่ ซึ่งค่าเฉลี่ยก็บอกว่าเขาขายกันที่5เงินกับ99ทองแดงผมก็ใส่ไปผมตัดราคาเขาหน่อยเป็น5เงิน80อย่างนี้เนาะแล้วก็กด sell ปุ๊บกด confirm ปั๊บมันก็จะขึ้นมาตรงนี้ ภายใน5ชั่วโมงเมื่อกี้ผมตั้งเวลาไว้5ชั่วโมงเนาะเดี๋ยวจะให้ดูอันใหม่อันนี้มั่ง เนี่ยตรงเนี้ยมันจะมีเวลาให้เราเลือกครับว่าเราจะตั้งเวลาทิ้งไว้กี่ชั่วโมง เมื่อกี้ลืมตั้งน่าจะตั้งไว้สัก24ชั่วโมง6ชั่วโมงมันแป๊บเดียวเนาะบางครั้งมันยังขายไม่เสร็จของมันก็เด้งกลับแล้ว ฉะนั้นเราก็ตั้งไว้เยอะๆหน่อยเอาสัก48เลยก็ได้จนกว่าแม่งจะขายออกภายใน2วันเนี่ย ของชิ้นนี้เขาขายกันที่14ใช่ไหม14งั้นโอเคงั้นเรา13ครับตัดราคาสุดๆครับแล้วก็ขายไป กดตกลงครับ ปั๊บอย่างเงี้ย ทำไปเรื่อยๆครับอย่างเงี้ย ชิ้นนี้เท่าไหร่เอ่ยเดี๋ยว ค้างกับค้าง ตอนเปิดหน้าต่าง Market เนี่ยใช้เน็ตพอสมควรเลยนะ เพราะมันเหมือนมันเป็นแบบเขาเรียกไง shop โลกอะที่แบบรวมกันของทุกเซิร์ฟเวอร์ มันไม่ใช่แค่เฉพาะเซิร์ฟเวอร์เรานะครับ มันขายข้ามเซิร์ฟเวอร์ได้ อ๋อ ชิ้นนี้เห็นไหมอย่างเนี้ยราคามันไม่คงที่เห็นไหมครับ มีคนขาย 30 บ้าง 20 บ้าง 8 บ้าง แล้วก็ 4 แต่เงินเนี่ย 4 เงินเนี่ย ไอ้ที่มันด้านล่างสุดเนี่ย มันกราฟสูงสุดใช่ไหมแสดงว่าส่วนมากเขาจะขายกันที่ 4 เงิน แสดงว่ามีคนขาย 4 เงินเยอะมาก ทีนี้ถ้าเราเจอราคาเงี้ยเราไม่ชัวร์เราทำยังไงเราก็ลองไป search ดูครับ นี้ใช่ไหม อ๋อชี้แล้วก็พิมพ์ตามเลย SEALDE Viridian ไม่ต้องพิมพ์เสร็จก็ได้ครับแค่นี้พอ กดคลิกเข้าไปปึ๊บเห็นไหมครับ มีคนขายสีเงินจริงๆด้วย1อัน อันนี้3เราก็ดูครับดูเทรนมันครับว่า ของมันเยอะน้อยแค่ไหน ดูแล้วมีไม่ค่อยเยอะ งั้นเราก็ขายราคาแบบ กลางๆครับงั้นนะ ถ้าสีเงินมีประมาณ เราขาย19ดีกว่า น่าจะออกครับลองดูครับ19สัก24ชั่วโมงสักวันหนึ่งอะเผื่อไม่ออก48ไปเลยก็ได้ครับ ไม่ยาก ถ้าเราไม่โอเคเรากดยกเลิกทีหลังก็ได้ อ่ะทีนี้เอาคร่าวๆก่อนตอนนี้ผมใส่ขายไปแล้ว4ชิ้น โดยตรงเนี้ยช็อปตรงเนี้ยมันทำมาค่อนข้างโหดโหดยังไง4เต็ม10ใช่ไหมถ้าสมมุติว่าผมดึงออกไปอันนึง แล้วผมใส่เข้าไปใหม่เนี้ยผมจะใส่ได้สูงสุดแค่9อันเท่านั้นทำไมถึง9อันล่ะ คือช็อปเกมเนี้ยเขาถูกกำหนดมาว่าภายใน1วัน คุณจะสามารถขายของได้ไม่เกิน10ชิ้นเท่านั้น นับเวลายังไงนับเวลาตั้งแต่ชิ้นแรกที่กดเข้าไปอ่ะ อย่างสมมุติชิ้นเนี้ยชิ้นแรกผมกดไปเมื่อตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ย สามทุ่ม55เงี้ยอ่ะ ผมจะใส่ช่องตรงเนี้ยมันจะว่าง1ช่องก็ต่อเมื่อ สามทุ่ม55ของวันถัดมาก็คือ24ชั่วโมง มันเป็นการคนแบบตั้งของจนแบบล้นตลาดอะครับ ทำให้ของเน่าๆมันอยู่ในตลาดเยอะ ทีนี้ในเมื่อเขาถูกจำกัดให้เราคนหนึ่งอะสามารถขายของได้แค่10ชิ้นต่อ1วัน ของที่จะขายมันจะมีแต่ของที่แบบเน้นๆจริงๆอะ เขาจะไม่แบบขายของสเปเหระนึกอยากจะขายเศษขยะอะไรก็ขายทำให้แบบมีขยะเต็มช็อปเลยล้นไปหมดเหมือนบางเกมที่แบบโหตั้งขายกันแบบ ของแบบกากๆตั้งราคาสูงๆเต็มคลังไปเลยอย่างเงี้ยเพราะว่า มันกันการเอาของของเราไปฝากใน shop ใช่ไหมทุกคนก็เคยน่าจะเคยทำกันเนาะที่แบบว่าของในตัวมันเต็มอย่างเงี้ยแล้วเราก็มาตั้งขายสูงๆฝากไว้ใน shop อย่างเงี้ย ซึ่งถ้าสมมุติว่า มันไม่จำกัดภายใน1วันให้ได้10ชิ้นอย่างเงี้ยเราก็สามารถตั้งกันแบบ infinity ได้ของเมื่อไหร่เราก็ยัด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 เข้าไปอย่างเงี้ยเนาะทำให้ของอ่ะมันไปถูกอัดอยู่ที่ตัวเซิร์ฟเวอร์ซึ่งตัวเซิร์ฟเวอร์ก็จะต้องเก็บข้อมูลของ shop พวกนี้มากขึ้นการทำงานของเซิร์ฟเวอร์ก็จะหนักขึ้น การที่ทีมงานเขาทำแบบนี้มันเป็นการบริหารลด เขาเรียกว่าไงนะ ลดการทำงานของตัวเซิร์ฟเวอร์เพื่อมันจะได้อายุยืนและอยู่กับเราไปนานๆนะครับเขาแล้วก็ลด cost ของเขาเขาก็เข้าใจคิดนะเขาออกแบบมาดีมาก ก็ประมาณนี้ครับสำหรับการใช้ shop นะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย